เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าอะไรที่ทำให้เพชรมันแข็งแกร่งสุดๆ แต่น้ำกลับไหลไปมาได้ ความลับมันซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานี่แหละครับ มันคือการต่อสู้ที่มองไม่เห็น เป็นเหมือนการชักเย่อครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าอะตอมเพื่อแย่งชิงอิเล็กตรอนกัน แล้ววันนี้เราจะมาไขความลับของการต่อสู้ครั้งนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังอยู่ในสนามแข่งขันชักเย่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเลย ที่ซึ่งอะตอมทุกๆ ตัวเนี่ยต่างก็พยายามแย่งชิงรางวัลเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คืออิเล็กตรอน แต่ในการแข่งขันนี้ไม่ใช่ว่าทุกอะตอมจะเกิดมามีพลังเท่ากันนะครับ และนี่ก็คือปริศนาสำคัญเลยครับ ทำไมอะตอมบางตัวถึงหวงอิเล็กตรอนของตัวเองสุดๆ ยึดไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ในขณะที่บางตัวกลับใจดี พร้อมจะปล่อยมืออย่างง่ายดายคำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ในกฎพื้นฐานแค่ สอง ข้อเท่านั้นเอง เรามาดูผู้เล่นสองขั้วนี้กันหน่อยครับ ด้านหนึ่งคือฟลูออรีน โอ้โห นี่คือจอมโหดแห่งวงการเลย ใครเข้ามาเจอก็ต้องเสียอิเล็กตรอนให้ ส่วนอีกด้านก็คือโซเดียม ผู้ใจบุญที่พร้อมจะบริจาคอิเล็กตรอนของตัวเองให้ใครก็ได้ ไอพฤติกรรมที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันถูกกำหนดโดยค่าพลังสองอย่าง ที่เรากำลังจะไปทำความรู้จักกันในตอนนี้นี่แหละครับ เอาละครับ ได้เวลามาทำความรู้จักกับค่าพลังสองอย่าง ที่จะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะในการชักเย่อระดับจักรวาลครั้งนี้กันแล้ว นั่นก็คือพลังงาน ionization หรือ ไอ อี และ Electronegativity หรือ EN นั่นเอง เริ่มจากค่าพลังแรกกันเลย พลังงาน ionization หรือ ไอ อี ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือพลังป้องกันนั่นเองครับ เป็นเหมือนเกราะที่คอยบอกว่าอะตอมตัวนี้หวงอิเล็กตรอนของตัวเองมากแค่ไหน ยิ่งหวงมากก็ยิ่งต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อจะไปดึงมันออกมา สรุปแบบบ้านๆเลยก็คือ ไอ อี สูงปรี๊ดก็เหมือนใส่เกราะหนาเตอะ โอกาสที่จะเสียอิเล็กตรอนเนี่ยยากมาก ในทางกลับกัน ถ้า ไอ อี ต่ำก็เหมือนเกราะบางๆ ใครๆก็เข้ามาแย่งอิเล็กตรอนไปได้ง่าย ๆ เลยครับ แต่มันมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกครับ พออะตอมเสียอิเล็กตรอนตัวแรกไปปุ๊บ เหมือนมันเรียนรู้ได้อะครับ มันจะอัปเกรดพลังป้องกันของตัวเองทันทีทำให้อิเล็กตรอนตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ถูกดึงออกไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เลย เหมือนในเกมที่บอสจะเก่งขึ้นทุกครั้งที่เราชนะมันได้นั่นแหละครับ มีพลังป้องกันแล้วมันก็ต้องมีพลังโจมตีสิครับ และนั่นก็คือ Electronegativity หรือ EN ค่านี้ใช้วัดความสามารถในการขโมยอิเล็กตรอนจากอะตอมตัวอื่นเลยครับ ยิ่งค่านี้สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นจอมโจรตัวฉกาจในโลกของอะตอมมากเท่านั้น ดูตารางจัดอันดับนี้สิครับ ฟลูออรีนที่คือยืนหนึ่งเลยนะ ครองบัลลังก์ด้วยคะแนนพลังโจมตีเต็ม สี่จุดศูนย์ เรียกได้ว่าเป็นบอสใหญ่ของวงการเลยครับ ในขณะที่โซเดียมกับซีเซียมเนี่ยอยู่ท้ายตารางเลย เป็นเหมือนผู้เล่นเลเวลหนึ่งที่พร้อมจะถูกชิงไอเทม หรือก็คืออิเล็กตรอนตลอดเวลานั่นเอง แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครอยู่ทีมไหน ใครเก่งใครอ่อน ไม่ต้องไปไหนไกลครับคำตอบทั้งหมดอยู่ในแผนที่สมบัติ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อตารางธาตุนี้เองครับ มันจะบอกเราได้หมดเลยว่าสุดยอดนักสู้และผู้เล่นที่อ่อนแอที่สุดซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ในตารางธาตุเนี่ยมันมี pattern ที่ดูง่ายมากๆเลยครับ ยิ่งเรากวาดสายตาไปทางขวาบนของตารางนะ ก็จะยิ่งเจอแต่พวกตัวท็อปที่มีทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีสูงปรี๊ดเลย ส่วนทางซ้ายล่างเนี่ย จะเป็นโซนของพวกผู้เล่นระดับเริ่มต้นที่พร้อมจะเสียอิเล็กตรอนได้ทุกเมื่อ เอะแต่ว่าทำไมล่ะครับ ทำไมแค่ตำแหน่งในตารางธาตุถึงบอกความเก่งกาจของอะตอมได้ เรื่องนี้มันมีเบื้องหลังอยู่ครับ เป็นกฎเหล็ก สาม ข้อที่คอยคุมเกมทั้งหมดนี้อยู่นั่นเอง กฎข้อแรกเลย พลังจากแกนกลาง นึกภาพนิวเคลียสเป็นเหมือนแม่เหล็กก้อนยักษ์นะครับ ยิ่งมีโปรตอนซึ่งเป็นขั้วบวกมากเท่าไหร่ พลังแม่เหล็กก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น แล้วมันก็จะดึงดูดอิเล็กตรอนที่เป็นขั้วลบเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นสุด กฎข้อที่ สอง ระยะทางมีผลต่อหัวใจ เฮ้ย ต่อแรงดึงดูดครับ มันเหมือนแรงโน้มถ่วงเลย อิเล็กตรอนที่โคจรอยู่ใกล้ๆนิวเคลียสในอะตอมที่ตัวเล็กๆเนี่ย ก็จะถูกดึงดูดไว้แรงกว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ไกลออกไป ในอะตอมที่ตัวใหญ่ ๆ มาก และกฎข้อสุดท้ายครับ ปรากฏการณ์เพื่อนบัง หรือการกำบังของอิเล็กตรอน ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ อิเล็กตรอนวงในเป็นเหมือนฝูงชนที่มามุงดูคอนเสิร์ตจนบังเวที หรือก็คือนิวเคลียส ทีนี้อิเล็กตรอนวงนอกสุดที่อยู่หลังฝูงชน ก็จะรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากเวทีได้น้อยลงทำให้มันหลุดออกไปจากคอนเสิร์ตได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไอ้เกมชักเย่อที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในห้องเรียนนะครับ แต่มันคือสิ่งที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราขึ้นมาจริง ๆ มาดูกันครับว่าผลลัพธ์ของเกมนี้มันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีมผู้รับหรือพวกจอมโหดเนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ทางขวาบนของตารางธาตุพวกนี้ตัวเล็กแต่พลังโจมตีสูงลิ่วเลย ส่วนทีมผู้ให้ที่แสนจะใจดีเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายล่าง พวกนี้ตัวใหญ่และพร้อมจะแบ่งปันอิเล็กตรอนเสมอครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเรื่องรอบตัวมันก็ make sense ขึ้นมาทันทีเลยครับ อย่างสายไฟเนี่ยทำไมต้องทำจากโลหะ ก็เพราะโลหะมี อี อี ต่ำไงครับ มันเลยยอมปล่อยให้อิเล็กตรอนไหลผ่านได้ง่าย จนนำไฟฟ้าได้ หรือทำไมฟลูออรีนที่มี อี เอ็น สูงสุดๆ ถึงกลายเป็นสารเคลือบกระทะเทฟลอน ก็เพราะมันดึงอิเล็กตรอนทุกอย่างไว้กับตัว จนไม่ยอมให้อะไรมาติดได้เลย เอาละครับ ก่อนที่การแข่งขันอันดุเดือดนี้จะจบลง เรามาทบทวนกติกาและผู้เล่นคนสำคัญกันอีกสักรอบดีกว่า จำหลักการง่ายๆ แค่นี้เลยครับ หนึ่ง ไอ อี คือพลังป้องกัน สอง อี เอ็น คือพลังโจมตี สาม ความเก่งกาจของอะตอมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนโปรตอน ขนาด และการกำบังของเพื่อนๆ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำหนดว่าสสารแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติยังไงในโลกของเราครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราเข้าใจเรื่องการให้และการรับอิเล็กตรอนเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรามีกุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขความลับของสสารทุกอย่างในจักรวาลนี้ได้เลย การแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนที่ไม่เคยหยุดนิ่งนี้แหละครับ คือพลังงานที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง ตั้งแต่แบตเตอรี่ในมือถือที่เราใช้ ไปจนถึงเซลล์สมองของเราเอง ทีนี้เมื่อเราเข้าใจกฎของเกมนี้แล้ว ลองคิดดูสิครับว่า ในอนาคต เราจะใช้ความรู้นี้สร้างสรรค์อะไรที่มันน่าทึ่งได้อีกบ้าง